เรามาฝึกท่า rainbow เท่ๆครับในสาย street football เอาบอลข้ามหัวหนีบครับเนี่ยครับไอ้ท่านี้เป็น signature ของโรนัลโญ่ครับเนี่ยครับเอาบอลขึ้นแล้วก็หนีบด้วยเข่าสองข้างแล้วก็ยกบอลท่า rainbow ข้ามหัวแล้วก็ไปเล่นต่อครับท่าเท่ๆครับเราจะมาดู step แรกในวันนี้เราจะมาคุยกับ step แรกว่าทำยังไงครับเนี่ยครับงัดบอลคุณจะงัดบอลด้วยวิธีไหนก็ได้ให้บอลขึ้นจากพื้นครับแล้วก็ทำท่าหนีบครับด้วยก็คือหัวเข่าสองข้างครับให้บอลอยู่ตรงกลางครับเนี่ยครับ ลองดูนี่ครับฝึกย้ำย้ำย้ำครับครั้งที่หนึ่งครับผมทำให้ดูแบบสดๆเลยครับ real ๆครับไม่มีตัดต่อครับคุณจะยกยังไงก็ได้ครับจะเดาะยกก็ได้ครับเนี่ยครับยกครับ เอาแต่ขั้นตอนที่หนึ่งครับไปทีละ step ครับมันมีทั้งหมด3ขั้นตอนนะครับ ยกบอลครับแล้วก็หนีบครับ นะครับ ก็ทำให้ดูย้ำๆขอโทษครับคลิปมันเก่าแล้วครับเนี่ยครับยกบอลแล้วก็หนีบครับ คุณจะยกยังไงก็ได้ยกด้วยเท้าข้างเดียวเท้าสองข้างก็ได้เนี่ยท่าแบบนี้เนม่าชอบงัดสองเท้าแบบนี้ครับ เนี่ย มันเท่ดีนะครับ street football ทำไมคำตอบทำไมผมถึงชอบเล่น street football เพราะว่ามันเท่ครับรอ step 2คลิปต่อไปครับ